เอาสบายดีคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องและก็สบายดี เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ทั้งผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าดงเข้าป่าแบบเก่าเลยพี่น้องเนื่องจากว่าเฮามาเลาะเมืองเมื่อวานนี้เห็นหนูอันกินเขาเขาหลายเลยเหรอเพราะว่าไปใกล้บ่ได้เนื่องจากว่าพายุสิเข้าบ่ว่า โอ้ก็มืดพ้นไม้เหรอ กลับเฮา ก็เฮาสิไปหลังเลยพี่น้องกลับ อันนี้ไปกลับใส่หนูโดยเฉพาะเลยพี่น้องนี่เด้อ สั่ง แล้วเขาใส่บ่พลาดเลยพี่น้องเอ้ย คำมันถึกแล้วบ่พลาดพี่น้องเอ้ยคำมันถึกเลยคือได้โลด เดี๋ยวสิเลาะใส่เท่านี้แหละ โอ้โห เด้ เยอะนะ เป็นหน้าเขาดิอยู่ตีนผู้ที่ตำหวยเหรอเพราะว่าเขาเฮ็ดหน้าเฮ็ดได้เบิดยามแลงยามผลไม่หวย เดี๋ยวเที่ยงเขาเข้ามาว่าหนึ่งอยู่ลุ่มหมดแล้วเดี๋ยวผมเออ โอ้คักแล้ว รถจักรเข้าไปหากินกัน เขาก็ไปหากินกันพี่น้อง โอ้ลมแห้งแห้งอยู่ภูนะ เห็นอยู่ในฮะเลาะมัน ใช่ เดี๋ยวๆ วันหนึ่ง เอาเลย น่าจะเป็นจนพอดนะ โอ้โบเสียเที่ยวไปแล้ว ทางมันขึ้น โอ้ ลมแห้งแห้ง จะเรียกเห็ดพี่น้องเลย อ่า นี่เขาเฮ็ดหน้าคักอยู่ เฮ็ดได้ตลอดปีเลยพี่น้องเขาโปมน้ำขึ้น อืมเขาปลูกตะกี้เป็นบ้านห่างเขา ปลูกละมุดเขา เที่ยงตอนนั้นก่อนสิห่างพี่น้องเอ้ยเนื่องจาก <coughs> ก่อนสิห่างเนื่องจากว่าเจ้าของ เขานอนแล้วมีคนสูงบากใหญ่เพียงอันลำใหม่เป็นว่ามาส่องเบิ่งแล้วก็เลิกตายเลยบ่ได้นอนเลยแล้วกันมีแต่ไปกลับไป ก็คือสิเป็นเจ้าถิ่นเจ้าทานแหละเพิ่นมาบอกว่า โอ้เฮาอยู่อยู่หันอยู่นี่แล้วเพิ่นมาบอกก็มีส่วนอยู่ อืมถือหมองมาสุนนาครับพี่น้อง รถจักรมันก็อยู่ไหน เด้ต้นพร้าวก็ยังอยู่ อืมจะบอลเดียวบ่หนู เขาอยู่บ่ มันเขาเฮ็ดอันนี้หั่น เขาไล่นกไปไล่นกไล่ลีก เต็มหมดเขาเฮ็ด อ้าว แต่แต่มาทีนะ เพราะว่าอยู่แคมป์ห้วยคักที่ กินเขาแล้วก็ หมดเลยนะ นี่อะไรโอ้ เจ้าของหน้าเพิ่นนี่ก็สิดีใจอยู่พี่น้องเอ้ย เนื่องจากเฮามาใส่ <coughs> หนูจักสิได้หรือบ่ได้เฮาก็บ่ฮู้ดอก <laughs> มันอยากฉลาดหนูนี่ อ๋อตัวเท่า มันได้หรือมันก็เลี้ยงคบกันมันกินมะกล้วยเขา ตกมาแล้วบาดนี้ตาย ใส่กลับบ่ทันแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องตก โอ้ยเป็นอันนี้ โอ้ย มืดแห้งเลยเหรอ ใครดอกเทียงคนกับไกลๆนั่น มันจะใส่บนหลังสุดท้ายครับ ก็เผานะ ก็เผาก็มีก็ม่วงยังมัดมันเป็นบ้านห่างตะกี้นะ คือเขาเอาแล้วถามว่าผู้เดียว <laughs> นี่เท่าหนึ่งเรานอนอยู่หน้าเราผู้เดียว มันเดินแก่งเราส่องมาพัดคนบล็อกไงอย่างซูมเป็นลำไม้ไปหน่อยเราก็เจือกตายเลยเป็นประกาศนอน เขาปลูกยางพารากันนะพี่น้องอยู่นี่ แต่เฮามาสุดนี่ก็บ่ใกล้ดอกพี่น้องห่างจากเฮือนประมาณสี่กิโลแล้ว เราเบิ่งเขาก็อยู่ปลูกยางพาราเต็ม เราจะไปเบิ่งกันมักไผ่ในเมื่อก่อนมันหมากซ่องฤดูเขาบอกมักไผ่แดง คือซีแมนอยู่ ทางรถไปตลอดเลยทางรถ ใหญ่เลยกบ โอ้อยากไปต่อก็บ่ได้พี่น้องลมแห้งเลย โอ้แม่นอะไรพี่น้องพระเนี่ย อืม อ้าติโต ว่าดกเลยหรอ ไผ่สีแดง โอ้ย อยากไปเอาป้าดกเลย โอ้ ก็ออกมาเก่ง ดกเลยเหรอ โอ้ย ของธรรมชาติ <laughs> จุดยอดเลยพี่น้องนะ ของธรรมศาสตร์ล้วนๆ อ้าวพี่น้องหลังจากเฮาใส่กับแล้วแล้วก็ เฮาย่างไปเบิ่งหมักไผ่ ปกติหมักไผ่มันสิกินบ่ได้ดอกพี่น้องเนื่องจากว่ามันร้อน หมักไผ่บ้านเฮา หากกินได้จักแลบ้านอื่นซื้อหมักไผ่แต่แต่มันบ่ฮ้อนพี่น้องแปลกซื้อหมักไผ่แต่บ่ฮ้อนก็ฮ้องว่าหมัก หมักไผ่สุกสีเนี่ย มันสุกเบื้องหนึงแดงเบื้องหนึงเหลือง <coughs> อันนี้ก็มีคนไปหาอยู่หากินหลายๆพี่น้อง เขาหาอยู่หากิน แล้วก็มี พ่อแม่พี่น้องหลายคนบอกว่าอยู่ทางไกลทางไกลถามมามาพี่น้องว่าการเข้าดงเข้าป่าฮู้จักสมุนไพร เป็นกระเพาะเป็นหยังบ่พี่น้องหลายๆคนก็แทดแซดมาโทรมาหาว่ากินข้าวก็บ่ได้กินข้าว สองสาม คำแล้วแน่นท้องมันพี่น้องเฮามื้อนี้ก็เฮาก็ดีใจเด้พี่น้องที่มีพี่น้องถามมาเห็นว่า เฮาไปดงไปป่าเฮาก็พอฮู้อยู่พี่น้องแต่เฮาบ่เก่ง มื้อนี้เฮาสิมาบอกพี่น้องเอิ้ม ผู้ใดที่กินสมกินสมกินหยังบ่ได้นะครับ กินแล้วมันแน่นท้องนะครับ ทรมานมาหลายปีกินยายังบ่เซาพี่น้อง ก็คือว่าและยาแต่ละอันก็ ก็คือคนเฮาไปห้องหมอเลยพี่น้อง คนเจ็บคนไข้ไปห้องหมอแล้วผู้ดีแล้วก็ผู้ตายว่าไงซะมันก็นำกันนั่น แต่มื้อนี้เฮาเฮาฮู้เฮาก็สิมาบอก มันมีสองชนิดหรือว่าสามชนิดใกล้ๆสวนเท่านั้นก็มีพี่น้องแต่ว่ามันก็มีหลายๆอันอยู่แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ ก็คือว่าแล้วเฮาฮู้เฮาก็บอก ก็ง่ายๆซะผู้ใดฮู้ก็บอกเฮาแน่ <laughs> คือว่าเลยพี่น้อง อ้ายฮู้สองน้องฮู้หนึ่งถ้าบอกกันมันก็ดี กินสมแล้วก่อนไม่บอกพี่น้อง ใกล้ๆพี่น้องกินแล้วถ้าผู้ใดถือเลยเศร้าโลด ยังไปไกลบ่ได้พี่น้องมันจะขึ้นยามแห้งก็บ่ได้ลมแห้งยานไม้ลมทับหัวเบือกเสียง ตั้งแต่มื้ออื่นเช้ามันเดาะยามกลับนะฮะ รสชาติมัน จะคล้ายๆมักเหมาพี่น้อง อืม อืม เฮามักกินทั้ง เปลือกทั้งหมักทั้งในมาเลย พอได้กินสมบ่ได้นะ เนื่องจากว่าเป็นกระเพาะกับกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่เฮาหายห่วงมียาดี นี่พี่น้องเขาจะมาบอก ยาดี อะไรเอามาอะไรเนี่ย นี่ ผู้ใดที่อัน เป็นกระเพาะกินเขาคำหนึ่งสองคำกระแนนนั่นพี่น้องว่าง่ายซะมันเฮากะ เห็นเฮาไปดงไปป่าคู่มือกินข้าวมือละคาบสองคาบกะเฮาอยู่ได้ย้อนตัวนี้แหละพี่น้องนี่นี่ หลายๆคนก็สิฮู้ดอกนึง เขาสิฮ้องว่าจังเนาะเฮาบ้านเฮาฮ้องว่ายายุบพี่น้องเห็นบ่ยายุบนะ เฮาเอามา ทางใบ ทางใบหรือว่าเอาหมดนั่นแหละเอามาตากแดดให้มันแห้งประมาณกำหนึ่ง นี่เฮากำกำหนึ่ง นี่ขุดขุดเอาหมดทั้ง เอาหมดทั้งใบทั้งหากทั้งหยังนั่นแหละ นี่นี่ เอามากำเลยแล้วก็เอามามัดตากแดดไว้จนมันแห้งแล้ว เอามาต้มน้ำกินบ่แม่นนะมันอันเดียวได้พี่น้องเอ้ย นี่ ใกล้ๆกันแท้นี่ก็คือต้นนั้น หญ้าคิ้วว่าง่ายซะเอาสิมาบอกหลายๆคนก็สิฮู้พี่น้องนี่ๆๆต้นหญ้าคิ้วหรือว่า พี่น้องทางฝั่งไทยฮ้องว่ากกสาบเสือต้นสาบเสือแหละเพิ่น สาเหตุมันนี่ ก็คือกันเลยพี่น้อง เอาทั้งอันแกนทั้งหากทั้งใบโอ้มันบ่มีแกนดอกถือเอาทั้งหมอกมัน คันว่าต้นหญ้าคิ้วมีแกนสิซื้อคือกัน <laughs> นี่เอาทั้งหากทั้งใบนี่ หากเอาขุดเอาหมดมาใส่กันแหละแนวละกำว่าง่ายซะ เนาะ แนวละกำเอามาตากแดดไว้ เอามาตากแดดมันแห้งแล้วมัดโฮมกันแนวแนวละกำเด้อพี่น้องเด้อแนวละกำมาตากแดดมัดโฮมกันเนี่ย มัดโฮมกันแล้วก็ ไปต้มประมาณน้ำสองลิตรประมาณ เก้า สิบนาทีหรือสิบห้านาที ต้มจนน้ำมันออกพอเลยง่ายซะเนี่ย นี่ๆ อันนี้ กกยายุบห้องทางไทยจักสิห้องยังพี่น้องเนี่ยเฮาห้องกกยายุบ <coughs> สรรพคุณมันนี่เด้อพี่น้องเด้อเฮาสิบอกตัวนี้ นี่สรรพคุณต้นสาบเสือเนี่ยว่าง่ายซะ เวลากระเพาะเฮามันบาด อืมเวลากระเพาะเฮามันบาดทางในแหละ มันบาดแห้งเลยกินหมอนี่เข้าไปแล้วมันสิเซาไว้ง่ายซะ บ้านนอกบ้านนาเฮาถ้าว่าไปไร่ไปสวนเนี่ย สิเป็นมีดเป็นผ่าบาดมือ ถ้ายำตัวนี้ใส่เนี่ย เซามันหยุดเพราะว่ากระเพาะเฮาอยู่ในมันบาดเซาแล้วเด้อรับประกันตัวนี้ นี่กกยาคิ้วเนี่ยลองๆเบิ่งพี่น้อง บาดนี้ กกยายุบนี่สรรพคุณของมันนี่สิเป็นแห้งกินยายังก็บ่ยุบกินยายังบ่เซา มาเจอตัวนี้พี่น้องรับรองมันกกยายุบนี่เฮาสังเกตเฮาไปไร่ไปสวน เฮาไปไร่ไปสวนนี่เฮาเห็นกกยายุบมันบานมันแดดเลยเฮาเอามือไปตองมันสิยุบนี่นี่ตัวอย่างเฮาสิเบิ่งพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ เวลาเฮาตองมันแล้วมันสิยุบปั๊บเฮาเป็นกระเพาะคือกันเป็นแห้งเป็นหยังถ้าเฮากินตัวลงไปแหละมันสิคอยยุบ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 ไปยุบไปยุบไปมันก็สิเซาหลังจากกัน กกต้นหญ้าคิ้วก็ มันมันปัวมันปัวบาดทางในพี่น้องสามารถเซาได้ ถ้าว่าเป็นลมตองลมหยังมันมันบ่เป็นหยังนะลมนี่ลมพัดก็บ่เป็นหยังนี่บ่ยุบเห็นบ่พี่น้องลมพัดก็ยา นี่ ถ้าว่ามือเฮามาตองสังเกตดูพี่น้องนี่ลมพัดแห้งก็บ่เป็นหยังเพิ่นนี่ถ้ามือเฮามาตองนี่ นี่เห็นบ่ยุบลงไว้เลยนี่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 คันลมพัดแห้งเท่าใดก็ยาแน่ว่านี่เออเดี๋ยวเฮาตอง นี่เห็นบ่ นี่ ยุบลงยุบลงนี่ นี่ นี่มันหมดลงเลย ฮ่าเห็นบ่พี่น้องมันยุบลงนี่นี่นี่ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง <coughs> เฮาก็ฮู้ไปสิแล้วพี่น้องยาดีเฮาก็หลายๆคนก็ดีย้อนเฮาก็หลายคนอยู่ แต่ว่าคือว่าแหละผู้ใดดีก็กินผู้ใดดีก็บอกต่อๆกันส่วนหลายคนเฮาอายุประมาณ สี่สิบขึ้นเมื่ออยากเป็นเพราะว่า อยากอดข้าวอดน้ำพวกนี้กิน <laughs> บางทีกินมื้อละคาบสองคาบแล้วก็แล้วเพราะว่าหมอนี่แหละจะเป็นกระเพาะไว้ แต่เอาไปลองกินมื้อพี่น้องนี่นี่ รับประกัน ต้นนั้น นี่ลองเบิ่งพี่น้องก็มีพ่อแม่พี่น้องกัน ถามเฮามาแล้วก็โทรหาเฮาแน่ ว่ากินข้าวแซ่บไปดงไปป่าเนี่ยมียาดีกระเพาะบ่เพิ่นถามมาเฮาก็ดีใจเด้พี่น้องมีพี่น้องถามมาโอ้ยซ้ำตายเลยเกิดใหม่มีคนถามตัวเฮาฮู้เฮาก็บอก คันตัวให้ตัวใดเฮาบ่ฮู้ก็บ่ว่ากัน <coughs> นี่พี่น้องผู้ใดที่บัดนี้ก็มีอีกยาอันหนึ่ง นี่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  <coughs> นี่ ยารีแฟนี่ผู้ใดที่เฮ็ดเวียกหนักๆพี่น้องเฮ็ดเวียกหนักๆหับจ้างหับบายแล้วดึกเดือนถึงคืนบ่ได้นอนหรือว่ากินเหล้ากินเบียร์สังสรรค์กันวัยรุ่นบ่ว่าสิเป็นวัยรุ่นบ่ว่าคนอยู่กำ นี่ เว้าขออนุญาตนำเวลา ไปถ่ายเบายามเช้าแล้วเหี่ยวเหลืองเหี่ยวหยังพี่น้องเอาตัวนี้ไปตากแห้งยารีแฟเดี๋ยวนี้กำลังขายดีอยู่เขตเมืองหลวงพระบางแขวงหลวงพระบางนะ <coughs> มันยิ่งอยู่เกาะอยู่กำกระจายพี่น้องสามารถ เศร้าได้เลยแบบ คนที่งามแล้วว่าง่ายซะผู้สาวสำน้อยผู้ที่งามแล้วมากินยาตัวนี้ใส่นี่ป้าตัวแห้งกว่าเก่าพี่น้องมันบำรุงผิวเหี่ยวเหลือง สามารถเศร้าได้พี่น้องผู้ใดเหี่ยวเหลืองผู้ใดที่มากินเหล้ากินเบียร์ว่าง่ายซะนี่ มาประกันเนี่ยเนี่ยพี่น้องเนี่ย มันสิมีตามไร่ตามสวนมีดอกนี่ บอกต่อๆกันได้พี่น้องอันนี้มันคือกัน เฮาเอามาอัน ตากมันแห้งพี่น้องเนี่ยเฮาล้างคัก นี่ได้พี่น้องเนี่ยยารีแพ้นะฮะ เฮาสิบอกแจ้งๆคักๆก่อนบอกละเอียดเลยซะเนี่ย นี่ยารีแพ้เนี่ย นี่ครับมามัดกำหนึ่งก็ได้พี่น้องเนี่ยกำหนึ่งตากมันแห้งเอาหมดเลย มาแล้วเฮาต้มน้ำ ลิตรหนึ่งหรือว่าลิตรปลายแหละมาต้มมันสิบนาทีหรือสิบห้านาทีคือกันนั่นแหละ ผู้ใดที่ออกแต่กำใหม่ๆพี่น้องผู้หญิงออกแต่กำใหม่ๆเว้าขออนุญาตนำเครื่องว่าแหละ เหี่ยวเหลืองเหี่ยวยากเหี่ยวขุ่นว่าง่ายซะเอายาตัวนี้ไปกินต้มใสคือแก้วนี่พี่น้องลองเบิ่ง นี่สุดยอดเลยเฮาบ่ตัวว่าความจริงก็คือเว้าแล้วถ้าผู้ใดถือก็ เขาย่องเฮาถ้าไผบ่ถือเขาก็หายเฮาหักบ่ให้ว่ากันพี่น้อง เฮาก็หลายๆคนเซาเฮาก็อยู่ได้ตัวนี้แหละ นี่ แต่ก็อย่าลืมผู้ใดเป็นโรคกระเพาะนะพี่น้องเอ้ยบ่ให้ลืมเด็ดขาด นี่เฮาก็สิเอาเมื่อกันแล้วนี่ นี่ ต้นยาเขียวตากมันแห้งก็ได้พี่น้องเด้อตากมันแห้งก็คักก่อนหาแกนใบนะเอาหมด นี่ต้นสาบเสือบ่ว่าอันก็ ตัวนี้ต้นสาบเสือ ตัวนี้กกยายุบต้นยายุบไทยห้องจังสิห้องหยังพี่น้องเอ้ย ก็แม่นพ่อแม่พี่น้องเฮาพุ่นแหละ เพิ่นอยู่ทางไกลกินก็ลำบากทรมานมาหลายปีแหละกินยายังก็บ่เซาเพิ่นว่าพี่น้อง ก็เลยลองๆเอาตัวนี้ไปต้มกินลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งพี่น้องมันบ่เมื่อยดอก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพและมีเงินมีคำเป็นตื้อสองตื้อสามตื้อห้าสิบตื้อก็อย่าถ้าว่าสุขภาพเจ้าบ่ให้ก็ถือว่าจบพี่น้องเอ้ย นี่ สิมามัดกันเลยพี่น้อง เวลามันแห้งมัดกันแล้วไปต้ม นี่เว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องนี่ยารีแพ้ เดี๋ยวนี้กำลังขายดีเขตเมืองแขวงหลวงพระบางอยู่สวรรค์ยังขายดีนั่นนี่ สิเป็นนั่น คนอยู่กำบ่เออผู้แสผู้สาวอยู่กัน ผู้ที่ กินเหล้ากินเบียร์ว่าง่ายๆซะอยู่ดึกเดินตะคืนหับจ้างหับบายแหละ เออ เวลามาถ่ายบ้านจำเสาเหี่ยวมันสิเหลืองหรอกคนเฮาพี่น้องถ้าว่าเหี่ยวเหลืองทางในเฮามันบ่ดีแหละว่าง่ายๆซะคือกันกับลิ้นรถนั่นแหละใส่ไปใหม่ๆมันก็งามลิ้นรถหึงไปมันก็ ดำปื้อๆก็คือกันแหละเฮาก็ต้องถ่ายออกอันนี้คือกันพี่น้องลองเบิ่ง แต่ว่ายาก็ มันก็มีหลายอันมันก็มีตัวดีตัวบ่ดีเลยพี่น้องผู้ใด ตัวเฮาบอกไปมันผู้ใดกินมันบ่ดีเขาก็หายเฮาเขาก็ด่าเฮาถ้าผู้ใดมันดีเขาก็ย่องเฮาพี่น้องก็บ่ว่ากัน วัยรุ่นก็กันกินได้พี่น้องเอามาต้มเด้อวัยรุ่นก็ได้ ผู้ใดที่คือว่าอะไรคู่มือนี่มีการสร้างสรรค์มีงานหลายว่าง่ายซะ อืมมีมีงอมีงานหลายกินเหล้ากินเบียร์แน่ว่าง่ายซะอย่าลืมเอาตัวนี้ไปต้มกินพี่น้องครับห้องเศร้านี่ ลองเบิ่งโลดบ่เชื่อนี่ อืมคันบ่เชื่อมาถามเฮาก็ได้นี่นี่ นี่ลองเบิ่งนี่ เอากลับก่อนบาดนี้ มีแต่เฮาพังเบิ่งบ่แหละพี่น้องมื้ออื่นเช้าบ่แหละ เอาไปลองกินบ่เลยพี่น้องเด้อนี่อ๋อมีแต่เฮาพังมื้อมื้ออื่นเช้าถ้าว่าพายุบ่เข้าลมบ่แห้งเฮาสิได้มายามกลับแหละแต่ว่าไปต่อก็บ่ได้แหละ เพราะว่าลมแห้งเฮาข่าวว่าพายุเข้าสามมื้อเลียนมานี่ แต่ก็ย้านพี่น้อง เอ้าก็บ่มีหยังหลายดอกเด้อพี่น้องเด้อก็ก่อนอื่นหมดเฮาก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ที่งามผู้ที่ผู้ขี้ร้ายผู้ที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ผู้จนและผู้รวย ที่เขามาให้กำลังใจเฮาตั้งแต่ตับอิดพุ่นแหละ จนฮอดเดียวเลยพี่น้องก็ให้อยู่ดีมีแห้งแบบเก่าเลยพี่น้องเอ้ยลำๆรวยๆคือเก่า อย่าเจ็บอย่าจนโศกดีหมดทุกคน เมื่อตอนตอนนี้